สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อสภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงปลานิลใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ใบแมงลักหรือผักอีตูหอมๆค่ะ ส่วนผสมก็จะมีปลานิลค่ะล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยค่ะย่าล้างด้วยเกลือด้วยค่ะ พี่น้องย่าหั่นแล้วค่ะ เอาเกลือไปขยำขยำนะคะ แล้วก็ล้างออกสองน้ำค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็คือทีเด็ดเลยค่ะ หอมแดงกระเทียมตะไคร้แล้วก็พริกสด เอ่อที่ว่าที่เด็ดตรงไหนของบอกค่ะพี่น้องกระเทียมก็หอมแดงเยอะจะเอาพ่อบุบๆนะคะเยอะจะไม่ได้ตำละเอียดเหมือนตะไคร้กับพริกด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้คือใบมะกรูดหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ใบหอมค่ะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ขาดอย่างเดียวก็คือขาดผักชีลาวค่ะ พี่น้องบ่มีค่ะบ่เป็นหยังค่ะบ่บ่มีปัญหาค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่น ผัดพริกเลยค่ะนี่ค่ะ พี่น้องที่ยะว่า ยะตำพ่อบุบๆนี่ค่ะ เดี๋ยวจะขยับกล่องก่อนเพราะว่าเราต้องการให้มันเวลาแกงเสร็จให้มีเม็ดเป็นหอมแดงกับกระเทียมอยู่ค่ะ ผัดพริกให้หอมค่ะ นี่ค่ะที่เด็ดของเราคือเวลาทำอาหารอีสานนะคะเราจะเอาพริกนี่นะคะพี่น้องผัดให้หอมค่ะ เวลาเขากินเนาะค่ะบ่ว่าแกงอ่อมหรืออีหยังก็ช่างค่ะ มันจะทำให้อาหารเราเนี่ยชวนกินค่ะ เวลาที่เราซดน้ำแกงอะค่ะพี่น้องมันบ่คาวอะค่ะ เติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นผัดต่อให้พริกกับหอมกระเทียมสุกค่ะ <coughs> ฉุนค่ะพี่น้อง หลังจากพริกกับหอมแดงเริ่มสุกค่ะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะเราต้องการน้ำมากน้ำน้อยค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินบักพริก ถือกับความร้อนแล้วก็ถือกับแบบว่า กับแบบว่า <coughs> ไม้คางกระทะนะคะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายด้วยจ้ะ เห็นเวลาเยอะไอเยอะก็หันหน้านี้หรือเยอะปิดปากอยู่ด้วยค่ะพี่น้องว่าไม่ว่าเอาใส่นี่เลยเนาะค่ะกะ เอ่อบ่บ่ต้องกังวลเด้อค่ะพี่น้องบางเพิ่นว่าไอ้นี่ปิดปากบ่พอแน่บ่เห็นปิดค่ะ แล้วก็หันหน้านี้ออกไปทางอ่างน้ำนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ เอาละค่ะพอน้ำเริ่มเดือดค่ะ เอาปลาใส่ลงไปเลยจ้า ขออนุญาตใช้มือ หยิบ อุ้ยพี่น้อง กินบักพริก ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้ปลาสุกนะคะ พี่น้อง แล้วก็ค่อยช้อนฟองออกน้ำด้วยค่ะ ฟองพวกนี้มันจะทำให้แบบว่ามีความคาวนะคะเขาก็ช้อน <coughs> ช้อนออกหน่อยนึง เพราะว่าเมนูต้มยำเยอะก็เฮ็ดแล้วพี่น้อง นึ่งแล้วทอดแล้วอิหยังก็เฮ็ดเบิดแล้วค่ะเยอะก็เลยแบบว่ามื้อนี้แกงใส่ใบหอมใส่ผักอีตูเบิ่งค่ะ นี่ค่ะช่อยช้อนฟองออกจักน้อยนึงค่ะ คือจังจะใส่บุกพริกบ่หลายมันคือเผ็ดแท้พี่น้อง พี่น้องสว่าบ่หลายจังได้เต็มกระทะพี่น้องสว่านะคะ นี่ค่ะช้อนฟองออกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเติมเกลือลงนิดนึงค่ะ เติมเกลือลงไปช้อนนี่ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าของเจ้าสมือนี่ใส่น้ำปลาร้าแบบสำเร็จรูปด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่าน้ำปลาร้าจากบ้านเฮาบ่มีเพราะว่าบ่ทันได้กลับบ้านค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งทัพพี นี่ความแซ่บความนัว ตามด้วยผงปรุงรส ใส่แทนชูรส เอาละ ผู้ใดจะใส่ชูรสแทนผงปรุงรสก็ได้หรือว่าจะใส่ทั้งสองอย่างก็ได้แล้วแต่เฮาเด้อค่ะพี่น้องแล้วแต่เฮาสะดวกนะคะ พอละค่ะตะแกรงไปเรื่อยๆให้ปลาเริ่มสุกค่ะ นี่ค่ะขออนุญาตช้อนฟองออกสักหน่อยนึง เอาค่ะเดี๋ยวต้มปลาไปอีกจะข้าวนึงค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาใส่ต้นหอมแล้วก็ปิดไฟกินได้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวรอให้ปลาสุกก่อนจ้า พอปลาเริ่มสุกค่ะใส่ใบหอมลงไปต้นหอมค่ะ ใส่ก่อนเอ่อผักอีตูหรือใบแมงลักนะคะพี่น้อง ใบแมงลักใส่ทีหลังค่ะใส่ต้นหอมลงไปก่อน นะคะ พี่น้องเคยกินบ่ค่ะแบบว่าสมผักหรือว่า สมผักนี่แหละค่ะสมผักบัวหรือสมดอกผักค่ะเอามาแกงใส่ปลานี่ก็แซ่บคือกันได้ค่ะพี่น้องมันจะออกสมมุ้ยด้วยแซ่บน่ากินค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราคนได้แล้วค่ะเพราะปลาเข้าเริ่มสุกแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวต้มให้ใบหอมหรือว่าต้นหอมสุกสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราขอช้อนฟองอีกสักนิดนึงค่ะ ฟองอากาศ นี่ค่ะ หลังจากนั้นชิมรสค่ะ อืมพี่น้อง ไม่หนาเยาวาเยาเทิงไอเทิงแบบว่าจามฟิตฟิตเผ็ดอีหลีตัวละพี่น้องเพื่อนๆเขาสิกินได้น้ำเยาบ่ละ ใส่เกลือแล้วอีกจักหน่อยนึงค่ะเพิ่มความนัว นะคะหลังจากนั้นค่ะใส่ใบแมงลักลงไป ก็คือว่าเยาใส่พริกบ่หลายได้ป่ากับน้องเราสิกินได้บ่บุ เพราะว่าทำแกงหม้อนี้มัน บ่เผ็ดเลยเลยบ่จัดมันสีข้าวนะคะพี่น้องเยาก็เลยแบบว่าใส่พริกใส่พริกขี้หนูอ่ะใส่ลงไปต้องห้าเม็ดเลยพี่น้องกระเทียม หอมแดงตะไคร้ตำๆลงไป นี่ค่ะเห็นบ่กระเทียมหอมแดงมันก็จะเป็นหัวเป็นกาบอยู่ค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จปิดไฟแล้วค่ะพี่น้องแกงปลานิลใส่ต้นหอมใส่ผักอีตูหอมๆค่ะพี่น้องนะเป็นเมนูง่ายๆบ้านๆนะคะพี่น้องเดี๋ยวยาสยกออกจากเตาไปให้เบิ่งหมองแจ้งๆคักๆค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องแกงปลานิลใส่ใบหอมใส่ต้นหอมนะคะพี่น้องใส่ผักอีตูหอมๆค่ะกำลังหอนๆควนหวนๆเลยค่ะพี่น้องปลานิลเนื้อขาวๆค่ะรับรองบ่มีคาวค่ะพี่น้อง ล้างด้วยเกลือค่ะเอาเกลือคั่นออกดีๆค่ะให้หมดเลือนหมดมึนหมดทุกอย่างค่ะพี่น้องค่อยเอามาแกงเนาะค่ะ เครื่องแกงของย่าก็จะมีหอมแดงกระเทียมตะไคร้พริกสดนะคะพี่น้องขอให้เน้นว่าเป็นตะไคร้ด้วยค่ะแล้วก็หอมแดงกระเทียมตะบุกพริกเนี่ยอย่าเน้นคือเหย้าเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยทั้งเปลือกแบบแทบตายแล้วค่ะเมนูนี้ก็สิแกงแล้วนะคะนี่ค่ะสดน้ำปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะใส่ผงปรุงรสน้ำปลาเกลือนะคะผู้ใดมักน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาแต่ว่า เฮ็ดประเภทแกงปลาพวกแกงสิอย่าใส่เกลือแทนนะคะพี่น้องน้ำปลาอย่าว่ามันคาวนะคะอันนี้ก็คือมักไผมักมันนะคะพี่น้องนี่ค่ะ ส่วนหัวหอมนะคะหอมกับกระเทียมที่เราทำแบบพอบุบๆนี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าย่าต้องการให้ไม่มีเม็ดลอยสิค่ะพี่น้องเวลากินมันแสบค่ะถ้ามันตำละเอียดเลยค่ะมันก็จะไปกับน้ำหมดแต่บางทีเราไม่ได้กินน้ำหมดค่ะพี่น้องนะคะอันนี้ก็คือเคล็ดลับง่ายๆค่ะ เอาละค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะ มากินแกงปลาแซ่บๆหอนๆด้วยกันค่ะพี่น้องกำลัง ปรุงออกจากเตาค่ะปิดไฟหอนๆหอมหวนๆเลยค่ะ